สวัสดีครับ วันนี้ Pairat Channel TV จะพาทุกท่านนะฮะ มาชมบรรยากาศนะฮะวันนี้นะครับก็มาตกกุ้งนะฮะ มาตกกุ้งนะที่แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ นะก็ตอนนี้ได้ไปสองตัวแล้วนะครับเดี๋ยวตามมาดูบรรยากาศกันเลยนะครับ นี่ครับวันนี้เรามีหมายนะฮะมาอยู่ที่ข้างแพนะครับ อากาศกำลังดีนะฮะกุ้งก็จะกินตอนช่วงเย็นๆนะฮะตอนช่วงเย็นๆนะครับ นะฮะเราก็จะมีเบ็ดมาสามคันนะฮะ นะนั่งตกในเรือนะครับปกติพี่ชายจะมาด้วยแต่วันนี้ ติดธุระนะครับ นะเมื่อสักครู่ก็ได้กุ้งไปสองตัวแล้วก็ปลา ตะเพียนอีกหนึ่งตัวนะฮะแล้วก็ ปลากดหนึ่งตัวนะครับ นะวันนี้ก็หมายดีนะฮะตรงนี้นะครับ นะฮะเราตกไม่ห่างจาก ฝั่งมากนักนะครับนะกุ้ง ช่วงเย็นเนี่ยหรือช่วงกลางคืนเนี่ยเขาก็จะเข้ามาหากิน นะหาอาหารตาม ชายฝั่งนะครับ นะ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับกุ้งตอนนี้ นี่ครับ ก็ได้กุ้งกำกามมาสองตัวนะฮะตัวใหญ่นะฮะตัวใหญ่ นะครับ นะฮะก็ถ้าพูดถึงนะฮะต้มยำก็สามารถได้หม้อหนึ่งเลยนะครับนะกุ้งกำกามนะครับ ปอปลาตากลมก็กินเบ็ดนะครับเพื่อนๆปอปลาตากลมนะครับ <laughs> หมังหมังหมังครับ ว้าวว้าวว้าวมาแล้วขันเก่งขันเก่งโอ้โห ตัวนี้สวยงามครับตัวใหญ่ดีครับ มาแล้วครับตัวแรกนะครับเพื่อนๆนะครับ กุ้งนะครับกุ้งแม่น้ำนะครับกุ้งแม่น้ำตัวนี้น่าจะสองขีดได้นะครับ หมังหมังหมังครับ ว้าวว้าวได้ไหมตวงแล้ว มาแล้วครับเพื่อนๆมาแล้วมาแล้วนะฮะตัวนี้นะครับ มาแล้วมาแล้วได้มาอีกหนึ่งตัวแล้วครับเพื่อนๆโอ้โหช่วงเย็นๆนี่กินดีจริงๆเลยนะครับ นะฮะเหยื่อของเขาก็ดีด้วยนะครับมาทดลองตกแล้วได้ผลดีจริงๆเลยนะครับ นะฮะ นะครับนี่ครับ ของจริงครับมาตกในแม่น้ำเจ้าพระยานะครับตอนนี้ กุ้งเริ่มกินเบ็ดแล้วนะครับ กุ้งเริ่มกินเบ็ดแล้วครับ นะวันนี้ได้กุ้งสองตัวปลาสองตัวนะครับ นะฮะกุ้งจะกินช่วงตอนเย็นๆนะฮะถึงตอนหัวค่ำ นะเดี๋ยวพอมองไม่เห็น คันเบ็ดนะฮะเราก็กลับแล้วครับนะเพราะว่าเราไม่มีไฟนะฮะเราไม่ใช่มืออาชีพนะครับนะวันนี้หมายดีหมายเด็ดนะครับก็ได้กุ้งนะฮะมาด้วยนะครับนะฮะได้ติดไม้ติดมือไปสองตัวสุดยอดครับ อากาศเริ่มมืดแล้วนะครับอ่าช่วงกลางคืนนะฮะเย็นๆอย่างนี้นะครับนะถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับนะก็ ฝากนะฮะ กดหัวใจนะฮะแล้วก็พิมพ์คอมเมนต์เชิงสร้างสรรค์นะครับ นะแล้วก็กดแชร์ออกไปให้กันและกันนะฮะวันนี้นะฮะ Pairat Channel TV ต้องขอจบนะฮะคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วจะนำมุมดีๆนะฮะมาฝากกันใหม่นะฮะอันนี้บรรยากาศยามเย็นนะฮะนั่งตกปลาอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะตกกุ้งตกปลานะฮะได้ปลาสองตัวได้กุ้งก้ามกรามสองตัวนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ